บริษัทภะกาดะสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรถดำนานะคะ แบบใหม่นะคะ จะเป็น อิเซกิ พี แซด พี แปดสิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ นี่นะคะ เป็นบริเวณตัวรถของเขานะคะ นี่ค่ะ โครงก็จะคล้ายกับตัว อิเซกิ พี แซด แปดสิบ นะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณล้อหน้าเขานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆคันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นระบบเอ่อเป็นถาดหลุมนะคะ จะจิกก้าจากถาดหลุมได้เลยทำให้ก้านะคะ ไม่มีการบอบช้ำมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ นี่ค่ะ ส่วนในส่วนของล้อประคองนะคะสามสามล้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ถังใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ อันนี้เป็นถาดที่เอาไว้ใส่ถาดหลุมนะคะดำนาตัวนี้นะคะ เราจะใส่ถาดหลุมไปทั้งถาดเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ล้อประคองเขานะคะ นี่มาดูข้างหลังนะคะ ชุดที่เขาจิกก้านะคะ อันนี้บริเวณนี้ก็คือจะใส่ถาดทั้งหลุมเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะมารีวิวในการเอ่อลองดำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันไหนเอ่อลองดำเนี่ยเดี๋ยวทำวิดีโอให้ลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณที่เขาจิกก้าออกนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบใหม่เลยนะคะ ที่เข้ามาในไทยนะคะ นี่ค่ะ หัวเขาก็จะไม่เหมือนหัวปักทั่วไปนะคะนี่การจิกก้าลงดินนะคะ แต่ว่าแถวก็จะเหมือนกับที่เราปักเลยนะคะ ปักดำ แต่นี้คือจะเป็นการถนอมก้านะคะ นี่ นี่นะคะ กลไกของเขานะคะ นี่นะคะ แผงเขาก็จะยาวๆแบบนี้นะคะ นะคะ รอบๆคันนะคะ นี่ซึ่งถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า สี่ หก สอง ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ